สลามอะลัยกุมค่ะ
Salam.
วันนี้มาทำอะไรคะ
<laughs>
ไม่ อย่าหัวเราะดิ วันนี้มา
วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สยามพรีเมียม
มาขายอะไรคะ
ที่ลาดกระบังนะ
มาขายอะไรคะ
วันนี้เรามาจัดบูธ มาของดีนัท
อันนี้ของดีนัทนะคะ
Lepas tu ดีนัท ni จะมีอะไรบ้าง เรามาดูนะ โอเค ว่าเรามีอะไรบ้าง
โอเค อย่างแรกเลยมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือ เผา
เผา
หิมพานต์เผา Baka ya baka. Saya go gua takut.
<laughs> อันนี้กี่กรัมคะ
อันนี้ 3 กรัม เยอะเลย
300 กรัม
อ๋อ 300 กรัม
ใช่
100 บาท
ไม่ใช่
บวก 100 เป็น 200
โอเค
วันนี้ก็ได้ วันนี้เป็นหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์ แบบอบเกลือ Bani gapo ni?
อันนี้คือพิสตาชิโอ